ครับ สวัสดีครับ วันวันนี้ผมนายศักย์ศรณ์ อัจจิมาธร ห้อง E สามสาม เลขที่ สามสิบสอง นะครับ วันนี้ผมจะมาทำข้อสอบ final วิชา Lab Digital นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อสอบ final ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ครับ มาดูกันที่ข้อแรกครับ เป็นวงจร อาร์ เอช Flip Flop จากที่สร้างจาก NOR Gate นะครับ อ่าเจ้าวงจร อาร์ เอช Flip Flop เนี่ยจะมี output ทั้งหมด สอง ตัวครับ output ตัวแรกเป็น Q แล้วก็เป็น Q dash นะครับ แล้วจะมี input ทั้งหมด สอง ตัวเป็น R และก็ S ไอตัว R เนี่ยย่อมาจากคำว่า reset นะครับ S ย่อมาจากคำว่า set นะครับ ไอเจ้า Q แล้วก็ไอเจ้า Q สอง ตัวนี้ครับ ไอเจ้า Q ถ้าเกิดว่า Q เนี่ยเป็น หนึ่ง แล้ว Q เป็น Q Q เป็น หนึ่งเนี่ย Q จะต้องเป็น ศูนย์ เสมอ ทั้ง สอง ตัวจะต้องกลับกันเสมอครับ ครับ มาดูกันที่ truth table ครับ นี่เป็น truth table ของมันนะครับที่ตามทฤษฎีนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเราให้ reset เป็น หนึ่ง แล้วก็ set เป็น ศูนย์ เนี่ย Q จะติดครับ ครับ มาดูกันครับ ให้ reset เป็น หนึ่ง แล้วก็ S อ่า set เป็น ศูนย์ ครับปึ๊บ ครับ นี่ครับ เมื่อ reset เป็น หนึ่ง แล้วก็ set เป็น ศูนย์ Q dash ติด เมื่อ Q dash ติด Q จะตรงข้ามกันเสมอนะครับ ต่อมาครับ ผมจะให้เซตเป็น หนึ่ง แล้วก็ reset เป็น ศูนย์ ครับ Q ก็จะติดครับตาม truth table ครับ นะครับ เมื่อ Q ติด Q bar Q dash ก็จะดับ อันนี้เป็นทฤษฎีเสมอ แล้วถ้าเกิดเราให้เป็น ศูนย์ ทั้ง R ทั้ง S ครับ ตาม L นี่คือค่าจะคงเดิมจากค่าที่ค้างอยู่ของกรณีถัดกรณีก่อนนะครับ กรณีตะกี้คือ Q ติดอยู่ นี่ครับ เมื่อเป็นศูนย์นะครับ เมื่อเป็นศูนย์ปรับมาเป็นศูนย์ตอนนี้เป็นหนึ่งอยู่ปรับมาเป็นศูนย์ค่าก็ยังค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาครับ เมื่อให้เป็นหนึ่งทั้งคู่ตาม truth table เขาบอกว่าทั้ง Q และทั้ง Q dash จะอ่าเป็นศูนย์ทั้งคู่ครับ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเขาตามทฤษฎีแล้ว Q กับ Q dash ต้องตรงข้ามกันเสมอใช่ไหมครับ ก็แปลว่าไอ้กรณีนี้เนี่ยกรณีนี้เนี่ยนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้ครับ ก็คือกรณีนี้เขาจะบอกเลยว่าไม่ตรงตามทฤษฎีนะครับ ต่อมาครับข้อที่สองครับ เป็นวงจร อาร์ เอช Flip Flop จาก NAND Gate นะครับไอ้เจ้าวงจรเนี้ยมันจะคล้ายๆกับจาก NOR Gate ครับ แต่ตรงข้ามกันตรงที่เมื่อรอบที่แล้วเนี่ย ผมบอกว่าเมื่อเราจ่ายศูนย์ทั้งคู่อย่างนี้ปุ๊บ จ่ายศูนย์ทั้งคู่ ตะกี้ดูครับ ศูนย์ทั้งคู่มันจะค้างค่าเดิมใช่ไหมครับ มาครับเรามาดูว่า อ่า สมมุติผมให้ reset เป็นศูนย์แล้วก็เซตเป็น หนึ่งครับ ให้เซตเป็นหนึ่งนี่นะครับ ตามทฤษฎี Q ก็จะเป็นศูนย์ Q bar เป็นหนึ่ง K ถูกต้องครับ แต่เมื่อพอเราปรับเป็นศูนย์ ศูนย์ครับ กลายเป็นติดทั้งสองติดทั้งสองดวง นั่นก็หมายความว่าเหมือนเดิมครับ Q กับ Q bar ไม่เกิดการนิเสธกันหรือว่าตรงข้ามกันนะครับ ก็คือว่า กรณีนี้เนี่ยวงไม่สามารถใช้ได้ก็คือวงกรณีนี้ ไม่สามารถใช้ได้ครับ ต่อมาครับเราให้เป็นหนึ่งทั้งคู่นะครับ หนึ่ง หนึ่งทั้งคู่ นะฮะ หนึ่งทั้งคู่ ตอนนี้เราจ่ายศูนย์กับหนึ่งอะ แล้วเรา ศูนย์กับหนึ่งให้เซตเป็นศูนย์แล้วก็ reset เป็นหนึ่งนะฮะ Q จะติดแล้วก็ Q bar จะดับ แล้วถ้าเราให้เซตเป็นหนึ่งนะฮะปึ๊บ หนึ่งทั้งคู่ไม่ว่าจะปิดจะเปิดยังไง ตาม truth table ครับ L คือคงค่าเหมือนเดิมครับ นะฮะกรณี ที่ผ่านมาเป็นยังไง ค่าจะเท่าเดิมนะฮะอย่างนี้ครับ โอเคครับ ครับ ต่อมานะครับ เป็นวงจร R flip-flop ที่มีสัญญาณ clock เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ในวงจรนี้นะครับ ผมเลือกนำเอาเป็น อ่า เป็น AND gate แล้วก็เป็น NOR gate มาใช้ครับ นะครับ ไอ้เจ้าวงจรเนี้ย เมื่อมี clock เข้ามาเนี่ย การที่มี clock เข้ามาจะ ทำให้ความสำคัญของ clock เนี่ยมีมากที่สุด ความสำคัญของ clock มีมากที่สุดแปลว่าอะไรนะ เรามาดู truth table กันครับ นะครับ เราจะเห็นได้ว่า เมื่อ อ่า ไม่ว่าจะกรณีใดๆนะ ถ้าสัญญาณ clock เราไม่มีการจ่ายเข้ามา ค่า Q และ Q dash จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยครับ ดูครับ ทุกกรณีเลยนะฮะ แต่ เมื่อมีสัญญาณ clock เข้ามาครับ เมื่อมีสัญญาณ clock เข้ามา ความสำคัญจะมาตกอยู่ที่ R กับ S นะฮะ อันนี้กรณีที่สอง เมื่อเราจ่าย clock เข้ามา R กับ S เป็นศูนย์ฮะ นั่นหมายความว่าเราไม่มีการ input ค่าใดๆเข้าไปเลย นะฮะ Q และ Q dash ก็ยังเหมือนเดิมฮะ ต่อมาเรามาลองดูกันครับ เราให้ clock จ่ายเข้ามาเป็นหนึ่งนะฮะ แล้วเราให้ R เป็นศูนย์ R เป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ set เป็นหนึ่ง ตาม truth table มันบอกว่าเจ้า Q ธรรมดาเนี่ย จะมีไฟติดขึ้นมาเมื่อเราจ่าย clock เข้าไปครับ กดครับปุ๊บ น่ะตามทฤษฎีฮะ ต่อไปเรามาดูกรณีนี้ฮะ เมื่อเราให้ reset เป็นหนึ่งแล้วก็ set เป็นศูนย์ฮะ แต่นี่เรายังไม่มีการจ่าย clock เข้าไปนะฮะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น เมื่อเราจ่าย clock เข้าไปครับ Q dash จะเป็นหนึ่งขึ้นมา และ Q จะเป็นศูนย์นั่นก็ยังมีคงก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ Q dash กับ Q เนี่ยต้องกลับกันเสมอนะฮะ ถ้าเกิดวงจรใช้ได้ ต่อไปกรณีสุดท้ายเขาบอกว่าถ้าเราจ่ายทุกอย่างให้เป็นหนึ่งเนี่ย clock แล้ว set แล้วก็ reset เนี่ย กรณีเนี้ยนี้เนี่ยวงจรจะพังคือ error ฮะ ลองกด clock ดูกันดูฮะปึ๊บ นี่ครับ ไฟจะกระพริบกระพริบอย่างนี้ก็คือวงจรใช้ไม่ได้ครับ ก็คือกรณีนี้คือวงจรจะใช้ไม่ได้เลยครับ โอเคครับ ก็จบไปสำหรับข้อที่สามนะครับ ครับ ต่อมาข้อสี่นะครับ เป็นวงจร อาร์ เอส Flip Flop ไปเป็นเป็นวงจร เจ เค Flip Flop นะที่มาจาก R S Flip Flop ครับ แล้วก็ควบคุมโดยสัญญาณ clock นะฮะ โดยวงจรเนี้ย ผมขออนุญาตนำเป็นวงจร I Flip Flop สำเร็จรูปมาใช้เนื่องจากผมลองต่อด้วย gate gate เองแล้วเนี่ย ตัววงจรค่อนข้างมีบั๊กหรือว่าความไม่เสถียรที่ค่อนข้างมากฮะครับ อ่า ไอ้เจ้าวงจรนี้นะฮะ เหมือนกันครับ J กับ K เนี่ยเปรียบเสมือน R กับ S นะฮะ J เนี่ยจะเป็น set แล้วก็ K ก็จะเป็น reset ฮะ ก็มาดูกันครับ เหมือนเดิมครับ วงจรที่มีสัญญาณ clock clock จะเป็นตัวที่มีความสำคัญอย่างมากนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เมื่อไม่มี clock นะครับ วงจรจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เหมือนเดิมเลย ไม่มี clock ไม่ว่าเราจะจ่าย K เข้าไป J เข้าไปเป็นหนึ่งเป็นศูนย์ยังไง Q และ Q dash จะเหมือนเดิมฮะ <coughs> แล้วก็เรามาดูที่ truth table กันนะฮะ เมื่อเราจ่าย clock ให้เป็นหนึ่ง เจ เค เป็นศูนย์นี่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีการจ่าย K J หรือ K ไป ค่าเท่าเดิมครับ ต่อมา เมื่อ clock เป็นหนึ่ง J เนี่ย คือ set เราจ่ายศูนย์เข้าไป เอ้ย เราไม่จ่ายหนึ่งเข้าไป K คือ reset เราจ่ายศูนย์เข้าไป ผลลัพธ์ออกมาเป็น ศูนย์นะครับ เราก็จะจ่าย เดี๋ยวจ่ายให้ดูเป็น J เป็นศูนย์แล้วก็ K จะเป็นหนึ่งครับ เราจ่าย clock เข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์เมื่อเป็นศูนย์ Q เป็นศูนย์ Q bar ก็ต้องเป็นหนึ่งตามทฤษฎีครับ ต่อมาเราลองจ่าย J ให้เป็นหนึ่งแล้วก็ K เป็นศูนย์แล้วกด clock เข้าไปครับ นะเพราะเราจ่ายหนึ่งเข้าไปครับ หนึ่งก็ไปออกที่ Q แล้ว Q bar ก็เป็นศูนย์ตามทฤษฎีครับ แล้วข้อแตกต่างของวงจรนี้กับวงจรที่แล้วนะครับ เมื่อเราจ่ายทุกตัวให้เป็นหนึ่ง วงจรยังสามารถใช้งานได้อยู่ครับ โดยการเป็นไฟกระพริบไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ โดยการจ่ายเมื่อ clock จ่ายเข้าไปเรื่อยเราก็จะ อ่าเป็นไฟก็จะสลับ Q กับ Q bar ไปเรื่อยๆนะครับ ก็วงจรนี้ผมว่าน่าจะทำเป็นวงจรไฟกระพริบได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเอาตัวเป็นสัญญาณ clock pulse มาใส่เนาะ โอเคครับ สำหรับข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับเป็นวงจร D flip flop จาก เจ เค flip flop นะ โดยวงจรนี้ก็จะควบคุมด้วยสัญญาณ clock เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีสัญญาณ clock เข้าไปนะ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วก็ถ้าสังเกตได้จาก truth table เนี่ย ไอ้เจ้าตัว Q เนี่ย จะค่าเหมือน D เลยนะ เมื่อมีสัญญาณ clock จ่ายเข้ามานะ ครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆครับ มาครับ เมื่อ D เป็นศูนย์นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นตัว Q นะครับ ผมเรียมระบุไว้นะฮะ ตัวนี้เป็น Q bar นะ เมื่อ D เป็นศูนย์เราจ่ายสัญญาณ clock เข้าไปครับ ปึ๊บ Q ก็จะเป็นศูนย์ตาม D นะฮะ แล้วก็ Q bar เป็นหนึ่งก็คือจะสลับกับตัวเจ้าตัว Q นะ ตามทฤษฎีนะ ก็แปลว่าถูกต้อง ต่อมาเราให้ D เป็นหนึ่งแล้วจ่ายสัญญาณ clock เข้าไป เจ้าตัว Q ก็จะกลายเป็นหนึ่งตาม D นะฮะ แล้วตัว Q ก็จะเป็น Q bar ก็จะเป็นศูนย์นะ ก็ตามทฤษฎีที่บอกไว้ ก็ถือว่าวงจรนี้ถูกต้อง อันนี้เป็นวงจร D flip flop จาก เจ เค flip flop ครับ ครับ ต่อมาครับ เป็นวงจร T flip flop จาก เจ เค flip flop นะ โดยวงจรนี้ ตัว T เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ทำให้ค่าของ Q สลับไปเรื่อยๆครับ ลองดูกันครับนะ เมื่อเราให้ T เป็นศูนย์เนี่ย แล้วเราจ่ายสัญญาณ clock pulse เข้าไปนะ Q จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงฮะนะ ต่อมานะฮะ เมื่อเราให้ T เป็นหนึ่งนะฮะ แล้วเราจ่าย clock pulse เข้าไป นี่ครับ มันจะเกิดการสลับกันไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือ Q จะติดดับติดดับ แล้วก็ Q bar กับ Q เนี่ยก็จะสลับกันเสมอตามทฤษฎีครับ ครับ ต่อมาเป็นวงจร เจ เค Flip Flop นับขึ้น สาม บิตนะ โดยผมจะนำตัววงจร เจ เค Flip Flop มาต่อกัน สาม อันนะ โดยตัววงจรเนี่ย เจ เค Flip Flop เนี่ย หนึ่ง อันจะเท่ากับ หนึ่ง บิตครับ แล้วมาต่อ สาม อันก็จะได้เป็นวงจรนับขึ้น สาม บิตนะ เรามาดูกันครับ ผมจะให้ Q ตัวแรกนะ ตรงนี้เป็น Q ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง แล้วก็ตัวที่ สามฮะ โดย Q ตัวนี้จะแทนด้วยเลข ตัวนี้เป็น หนึ่ง ฮะ ตัวนี้เป็น สอง ฮะ ก็ตรงนี้เป็น สี่ ฮะ เป็นระบบเลขฐานสอง แล้วตรงนี้เป็นตัวปล่อยสัญญาณ clock pulse นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเคลียร์ ก็คือเรานับไปเรื่อยๆ เรากดเคลียร์มันจะกลับมาที่ศูนย์ฮะ โอเค พอต่อมานะฮะ เราสมมุตินะ ผมจะอธิบายว่าทำไมถึงขึ้นเลขนะ เราจ่าย clock pulse มาครั้งแรกครับปุ๊บนะ มันจะจ่ายเป็นเลขสัญญาณหนึ่งเข้ามานะ ทำให้เจ้าตัว คิว เอ เนี่ย มีรับสัญญาณหนึ่งเข้ามา แล้วส่งไปที่ segment ขึ้นเป็นหนึ่งนะฮะ ต่อมาครับ ถ้าสมมุติว่าผมจ่ายสัญญาณ clock pulse ไปที่ครั้งที่สองนะฮะ อ่า ตัวสัญญาณก็จะทำมาบวก มาบวกที่ คิว เอ นะฮะ ทำให้ หนึ่งบวกหนึ่ง แล้วเนี่ยมันเกินนะฮะ มันก็จะทดมาตัวนี้ ทำให้ตัวนี้จากค่าที่ตอนนี้เป็นศูนย์อยู่เนี่ย กลายเป็นหนึ่งครับ และตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์แทน ทำให้มาขึ้นเลขที่สองนะ ต่อมาถ้าเราจ่ายพันครั้งที่สามมาบวกอีกทีครับ ตรงนี้กลายเป็นศูนย์ เคยเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมครับ มันจะบวกกันเป็นหนึ่งนะ แล้วตรงนี้เป็นหนึ่งอยู่ ที่ผมบอกไปตอนแรกว่า คิว เอ เนี่ยเป็นหนึ่ง แล้ว คิว บี เป็นสอง สองอันนี้รวมกัน มันก็จะเป็นสามอะ แล้วเรากดพอกพันไปเรื่อยๆนะ มันก็จะบวกต่อกันไปเรื่อยๆ ทดกันไปต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้เสมอนะ จนถึงสุดท้ายนะ ตามลิมิตของมันนะ สี่ สอง หนึ่ง คือเลขเจ็ดนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจ่ายไปถึงเจ็ดนะฮะ ตึ๊ก สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ โอเคครับ พอเราเป็นเลขเจ็ดนะฮะ ตรงนี้ค่าก็จะกลายเป็นหนึ่งทั้งหมดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะฮะ เมื่อเราจ่าย clock pulse ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่แปดนะฮะ ค่าตรงนี้ก็จะกลายเกิดการทดขึ้นครับ ตรงนี้พอทดครับ ก็จะส่งมาเป็นตัวทดตรงนี้ ทำให้บวกหนึ่งเข้าไป บวกหนึ่งเข้าไปกลายเป็นศูนย์ แล้วทดมาที่ตัวสุดท้ายนะ บวกหนึ่งเข้าไป จนค่ากลายเป็นศูนย์ทั้งหมด ที่ segment ก็จะขึ้นเป็น ศูนย์ครับ ก็ประมาณนี้กับวงจร เจ เค Flip Flop นับขึ้นแบบ สาม บิต ต่อมาข้อ แปด นะครับ เป็นวงจร เจ เค Flip Flop นับลงแบบ สาม บิตนะครับ ก็วงจรเนี้ย ผมได้จะทำการดัดแปลงจากวงจรนับขึ้นจากข้อ เจ็ด นะ ผมได้สังเกตว่า เนี่ย สมมติว่าตอนเนี้ย เราจ่ายเราเป็นเลขศูนย์ใช่ไหม Q เนี่ยมันจ่ายเป็นศูนย์อยู่ ศูนย์ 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 ได้ศูนย์ฮะ แล้วถ้าเกิดว่า เรายังมี Q bar Q bar ตามทฤษฎีเนี่ยมันต้องตรงข้ามกับ Q เสมอใช่ไหมครับ ก็คือว่าถ้าตอนนี้ Q เป็นศูนย์ นี่ก็ต้องเป็นหนึ่ง นี่เป็นศูนย์ นี่ก็ต้องเป็นหนึ่ง นี่ก็ต้องเป็นหนึ่ง ถ้าสามตัวเป็นหนึ่ง สี่ สอง หนึ่งนะฮะ รวมกันได้เจ็ด แสดงว่าตอนนี้ Q bar จ่ายออกมาเนี่ย มันจะต้องได้เป็นเจ็ดอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ อ่า ฉะนั้นเราจะแสดงกันให้เห็นเห็นเลยครับ ในการนำ segment อีกตัวหนึ่งมาครับ แล้วต่อกันไปเลยครับ จาก Q bar เอาออกไปเลยครับ ปึ๊บ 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 น่า เป็นไงครับ Q bar เป็นเจ็ดทันทีครับ แล้วเราคล็อกครับ ปึ๊บ อันนี้นับขึ้นก็เหมือนเดิมครับ นี่มันนับลงครับ สี่ สาม สอง หนึ่งครับ หก หลักการเหมือนเดิมครับ ก็ตะกี้ที่ผมเคยอธิบายไปเรื่องการ อ่า ที่เป็นการ ทดขึ้นไปเรื่อยๆ เราจ่าย clock เข้าไปครั้งแรกปุ๊บ นี่เป็นหนึ่ง นะครับ จ่าย clock ครั้งที่สอง นี่เป็นหนึ่งกับบวกหนึ่งทดไปตัวโน้นนะครับ ก็ เราแค่นำตัวนิเศษของตัวที่เป็นวงจรนับขึ้นมาใช้นะครับ ถ้าอยากให้เป็นวงจรนับลงอย่างเดียวเราลบทิ้งไปเลยครับ อันนี้มาแปะปุ๊บ นะครับ แล้วเรานำสาย นี้จอดให้แทนเพื่อโชว์ให้เห็นกันไป นะครับ เนี่ยครับ เป็นวงจรนับลงอย่างแท้สมบูรณ์ครับ ครับเราเคลียร์ได้ตรงนี้นะครับ เคลียร์ไปที่ เจ็ด ก็เป็นวงจรนับลง สาม บิต สาม บิตเรามี สี่ สอง หนึ่ง ตามโหลดเลขฐานสองก็จะสุดที่ เจ็ด ครับ ก็สำหรับนี้ก็ ทดสอบทั้งหมดมี แปด ข้อสำหรับนี้ก็ ขอจบ การทำข้อสอบ วิชา แลบดิจิตอลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียงเท่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ ก็สวัสดี สวัสดีครับ